สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ที่ Lexus นะครับ รามอินทรานะครับเอารถมาเช็คนะครับ ก็เลยแวะมาดูระหว่างรอ เป็นตัว อาร์ แซด สี่ห้าศูนย์ อี นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นรถที่เป็นแพลตฟอร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟฟ้าของ Lexus นะครับ ก็ถ้าจอดใกล้ๆนี่นะครับ เจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น ไฮบริด นะครับ อ่ะ แต่มาดูตัวนี้ก่อน ถ้าไฟ Lexus ปัจจุบันนะครับ มันจะเนี่ย เป็นเส้นอยู่ในนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบไม่เป็นเม็ดแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน มันเด็ดตรงข้างในเนี่ยแหละนะฮะ ราคานะครับ อยู่ที่ สี่จุด หนึ่งเก้า นะครับ ขนาดตัวรถนะครับ เอ่อ ยาว สี่จุดแปด นะครับ กว้างนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ล้อนะครับ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ภายใน โอ้ เวลาเปิดนะครับ เวลาเปิดเนี่ย <coughs> ตัวมือจับอ่ะ มันไม่ มันไม่ง้างออกมานะครับ มันเป็นปุ่มอยู่ด้านในนะครับ คือข้างในเขาต้องห่อเพราะว่า มันเป็นสเวตครับ มันสวยตรงนี้แหละ ตรงกลางนะครับ หุ้มไว้นะฮะ <coughs> เกรงใจเลย เราจะทำรถเขาเลอะไหม อันนี้นะฮะ มือเปิดนะครับ ประตูนะครับ <coughs> ที่จะบอกมันสวย สวยตรงสีเนี่ยแหละ สุดยอดมากอะ สี แล้วก็วัสดุแบบดีมาก ฟีลลิ่งดีมากนะครับ อันเนี้ย เคยไปดูมาแล้วนะครับ ที่ เอ่อ ห้างพอดีจอด มันจอดที่ห้างก็เลยเห็นนะฮะ แล้วก็ รู้สึกประทับใจมาก หลังคานะครับ เป็น กระจกนะครับ หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวดูนะ ว่ามัน มัน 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 มันใช้ได้เปล่า โอเค คงต้องมีกุญแจนะครับ มันจะแบบ <coughs> กรองแสงได้นะครับ นี่ ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ มีกล้องนะครับผม รอบคันนะครับ มันกลายเป็นมาตรฐานไปแล้วเนาะ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ คือจะบอกว่าแบบ ในส่วนของ จะพูดว่าอะไรอ่ะ ความ luxury อะครับ ความความหรูอะของของของตัวรถอะ บางทีมันอยู่ที่เนี่ยครับ พวกสีเล็กๆน้อยๆอะโอ้โหประตูมันจะดีดใส่ โอเค เขาคงจอด เขาคงกะระยะไว้แล้วแหละ <laughs> คือการเลือกลักษณะสัมผัสนะครับ แล้วก็สีของวัสดุนะครับ เนี่ย ดูดิ นะครับ แล้วก็การออกแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะ พวกนี้มันจะให้ความรู้สึกที่แบบต่างไปนะครับ จากรถทั่วๆไปนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ ปรับไฟฟ้า เนี่ยเก็บ detail เล็กๆน้อยๆนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็ <coughs> multifunction นะฮะ ผมผมชอบเลือกสีอะสีเจ้าตัวโลโก้อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องคิดนะครับ ในนี้มีไฟแน่ๆนะครับ ในนี้เอาเป็นว่าเขารถใหม่นะครับ อย่าอย่าเพิ่งไปแกะเขา อืม เดี๋ยวนะ มีจุดไหนเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้วผมจะพูดแล้วผมก็งงๆตัวเองอืมถ้าเปิด มันเป็นสองข้างแน่นอน นี่นะครับ ก็คือจะจากด้านไหนก็ได้ เข้าจากด้านคนขับหรือคนนั่งก็ได้นะครับ ที่ใส่แก้วนะครับ อันนี้ก็จะ คือถ้า ไอ เอส ที่ผมใช้เนี่ยมันจะที่ใส่แก้วมันจะมากินที่ตรงนี้ก็จะวางแขนลำบาก อันนี้ก็ พอจะแบ่งกันได้ครับ พอจะแบ่งกับคนขับได้ วัสดุตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะลายไม้นะครับ นี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น wireless นะครับ charging นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมด้านคนขับบ้าง มานั่งด้านคนขับนะครับผม สิ่งที่ชอบของ Lexus นะครับ ก็คือไอตัวการโยกเนี่ย มันน้ำหนักมันทำดีครับ มันไม่แบบไม่ไม่ไม่แข็งไปไม่ไม่นุ่มไปนะครับ ให้ให้น้ำหนักกำลังดี ก็ detail นะครับ มี memory นะครับของเบาะนะครับ มีเปิดฝาท้ายนะครับ ก็ง่ายหน่อย ยื่นมือมาปุ๊บเรากดได้นะครับ ก็สะดวกนะครับกับคนขับนะครับ อันนี้ <coughs> เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ให้ดูดีเทลไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูช่วงเบาะด้านหลังกันบ้างครับ เนี่ยวัสดุอะดูดี มันรู้สึกดีจริงๆนะครับ อันเนี้ย แล้วก็ช่วงกลางนะครับ มีช่องนะครับ ของเจ้าตัวแอร์นะครับ เบาะมีพัดลมนะครับ จะบอกว่านั่งสบายมาก เบาะพัดลม ถ้าได้ใช้แล้วจะติด ยู เอส บี ซี นะครับ ทั้งสองนะครับผม ดีเทลของเบาะนะครับ ข้างหลังก็เป็นสเวตเหมือนกันนะครับ มีไฟแก๋งด้านหลังนะฮะ เบาะพับได้นะครับผม ก็ได้พื้นที่มาอีกเยอะนะครับ มีฝาปิดด้านท้ายนะครับ เวลาเบาะพับแยกมันจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถแบบว่ายังมีคนนั่งได้อยู่ มาดูแผงประตูข้างนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ที่เปิดประตูนะครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ของพวกสวิตช์นะครับ Unlock โอ้ มีสวิตช์ Unlock ประตูหลังด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ แผงลำโพงเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง เราจะเปิดได้ไหมครับ ประตูไม่ดูดนะครับ เออ แต่มันเป็นเทรนด์เนาะ ที่แบบว่าสปอยเลอร์หลังมันจะเป็นแบบชิ้นแยกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โลโก้นะครับ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นด้านหลังอะ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบคำว่า Lexus อย่างนี้นะ เนี่ย เอ็น เอ็กซ์ ก็เป็น ส่วนตัวยังแอบชอบโลโก้แบบตัว L อยู่นะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง แล้วก็เอ่อ Lexus ใหม่ๆครับ ไฟท้ายจะแบบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เราจะหาเจอไหม โอเค โอ้ ไม่ได้นะครับ เปิดจากด้านนอกไม่ได้ เดี๋ยวลองดูว่าเปิดจากด้านในได้ไหม โอเค เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็คือเปิดแล้วล็อกรถนะครับ อันนี้เปิดเฉยๆนะครับ เอ้ย ปิดเฉยๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เขาไม่ได้ติดตัวนี้ไว้ จริงๆก็คือเกี่ยวได้นะครับ ไปยุ่งกับเขาอีกเฮ้ยอันนี้พับได้ด้วยอ่ะกว้างขวางนะครับข้างหลังนะฮะ อ๋อ ระยะทางในการวิ่งนะครับ ถ้าเอาวิ่งจริงนะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ชัวร์ๆนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ศูนย์ถึงร้อยนะฮะ อ่ะ ก็เป็นรอบๆคันนะครับผม พาดูรอบๆของ อาร์ แซด นะครับ สี่ห้าศูนย์ อี นะครับ ของ Lexus นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าก็เป็นยุครถยุคของรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ก็เห็นได้ข่าวนะฮะว่าจะมีรถไฮโดรเจนอีกนะครับ แต่ก็ไม่รู้สำหรับประเทศไทยจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ อืม แต่เนี่ยผมส่วนตัวผมชอบให้แปะโลโก้ Lexus มากกว่านะครับ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็ลองมาชมกันดูนะครับผม สวัสดีครับ